สวัสดีครับพบกับครูท็อฟฟี่นะครับวันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศโรงเรียนสอนขับรถแอดวานซ์บอวินนะครับผม
ผมว่า ผมมาถ่ายของผมบ้างไว้ กันเหนียว
วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาฟังคำแนะนำของครูประยุทธ์นะครับในเรื่องของสถานีจุดบอดและก็แว่นเมานะครับผมเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผม
คือเราขึ้นไปนั่งบนรถแล้วนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นจุดบอดไปเลยที่เรานั่งไม่ชัดเจนนะครับมองเห็นไม่ชัดเจนเขาเรียกว่าเป็นจุดบอดที่ตายตัว นะครับ จุดบอดชั่วคราวเราจะเป็น เสา A เสา B ตัวนี้นะครับบดบังเราเวลาเข้าโค้งมุมแยกมุมเลี้ยวอันนี้ออกข้อสอบเรานะจุดบอดแบบตายตัวก็ออกข้อสอบเหมือนกันที่ว่าเราขึ้นไปนั่งแล้วมองไม่ชัดเจนนั่นแหละออกข้อสอบเราหมดเลยนะครับแล้วผมจะให้เราเดินวนรอบรถนะครับ นับกลวยยางนะครับ อันใหญ่ๆสองอันนั้นก็ใช่นะว่าเรานับได้กี่อัน เดินวนเลยอยู่ใกล้ๆรถเรา เดินวนเลยครับ เดินวนขวามือนะ เดินวนเลยนับกลวยยางนะว่าได้กี่อัน ได้กี่อันครับ เดินวนเสร็จแล้ว ครับ ได้10 อันเนาะมีใครเห็นไม่ได้10 อันมีไหม10 อันทุกคนนะ เพื่อ นั่งตรงๆนะผมจะให้เขาว่าเขาจะเห็นกลวยยางกี่อันขึ้นไปนั่งบนรถนั่งหลังพิงกับเบาะเราเห็นกี่อันครับมอไซค์ผมลืมเอาลงมา มันจะปกติจะมีมอไซค์คันหนึ่งจอดอยู่ตรงนี้แหละแต่ผมลืมเอาลงมาไม่เป็นไรนะครับเรามองเห็นกลวยยางกี่อัน สองอันด้านหลังใช่ไหมอันนี้คือตั้งใจให้เรามองเห็น นะครับ แต่ขึ้นไปนั่งแล้วใช่ไหมอันนี้ก็ไม่เห็นเลยนี่แหละเขาเรียกว่าเป็นจุดบอดเราหมดเลยนะครับ มองไม่เห็นบนหลังคาเขาก็มองไม่เห็นนะครับเขาจะเห็นแค่สองอันนั้นคือตั้งใจให้เรามองเห็นนะครับ เดี๋ยวนี้มองเห็นขาผมอยากปลายขาผมมองเห็นไหม อันนี้มองเห็นไหมครับด้านหน้า มองเห็นยัง มองเห็นยังครับ เนี่ยในระยะนี้ประมาณอยู่3 เมตรนะครับ ก็คือเขา ถ้ารถยิ่งใหญ่ยิ่งยาวตัวสูงขึ้นไปนะครับ จุดบอดเขาก็ปลายเท้าผมนู่นจะอยู่ตรงนู้นนะครับเนี่ยแหละเขาจะมองไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เหมือนเราออกไฟแดงนะครับ ออกไฟแดงไปปั๊บ เราเมื่อมันเป็นไฟเขียวปั๊บนะครับ เราจะเคลื่อนตัวไปเลยไหม เหมือนเราจอดติดไฟแดงอยู่เมื่อมันเป็นสีเขียวแล้วเราเคลื่อนตัวเลยไหม ไม่เคลื่อนนะครับให้เรามองรอบรถให้ดีนะครับมองขวามองซ้ายเรานับในใจเลย 1,001 1,200 1,300 3 ถึง 5 วิรถเล็กออกไปหมดแล้วเราค่อยเคลื่อนตัวไปนะครับไม่ใช่เบิ้ลรอแล้วนะครับไม่ใช่ไฟเขียวปั๊บเบิ้ลรอออกนะครับถ้าที่รถเล็กอยู่รอบตัวเรานั่นแหละเราจะชนเขานะครับชนเขาก็เป็นคดีอาญาได้เหมือนกันนะครับมาดูด้านข้างนะครับด้านข้างเรามองเห็นเท้าคนเสื้อสีเทาๆไหมเห็นลูกพี่เสื้อสีเทา มองเห็นไหมเราหันไปดูเลย มองเห็นเท้าไหม
ไม่ครับ
ขยับออกไปอีกครับมองเห็นไหม โอ้แดดสุดยอดเลยไหม้หมดแล้วหัว มองเห็นไหมครับ
ยังครับยัง
ออกไปอีกมองเห็นไหม ยังไม่เห็นเลยครับเอาพอแค่นี้แหละเห็นไหมครับด้านซ้ายมันอยู่ไกลตัวเราเห็นไหมครับเขาเห็นได้ในระยะไกลถ้ามีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านข้างเรานะครับเราต้องดูให้ดีโยกตัวดูได้นะครับเพื่อความปลอดภัยของเราเพราะว่ารถบรรทุกจุดบอดมันเยอะนะครับ
แล้วครับเห็นแล้ว
แต่ถ้าด้านขวานะครับมันก็จะเห็นชัดเจนหน่อยเห็นไหม ในกระจกมองไม่เห็นเนาะอันนี้มองเห็นเท้าผมไหม มองข้ามไหลมาเห็นเท้าผมไหม
ในกระจกหรือเปล่า
มองข้ามไหลมาเลยเห็นได้ในระยะนี้เนาะ ในระยะใกล้นะครับเนี่ยเขาก็จะมองเห็นได้นะครับก็คือมันอยู่ใกล้ตัวแต่ถ้าเขานั่งอยู่ตรงนี้มองกระจกตรงนี้เขาจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับผมพาไปด้านหลังเลยครับโอ้ร้อนมาก
รอบนี้ก็มาจ้า
เราจะดูตรงนี้นะผมจะดูว่าเขาจะมองเห็นไหมเพราะเป็นมุมหักเหของกระจก นักเรียนเรามองนะ
ครับ
ให้เราขยับกลวยทางด้านซ้ายให้มันเท่ากันกับด้านขวานะตอนนี้เท่ากันไหม ให้ขยับเข้ามาอีกไหมให้กลวยมันใหญ่เท่ากัน
ขยับออกครับ
ขยับออกหรือขยับเข้า ขยับเอาดึงเข้ามาขยับเข้ามานี่ ขยับเข้ามาไม่ต้องเอาออกขยับเข้ามา มันไกลเกินเราขยับค่อยๆขยับ โอเคไหมเท่าใหญ่เท่ากันยัง
ครับ
เท่ากันพอดีเนาะมองเห็นชัดเจนเท่ากันแล้ว นะครับลงมาดูได้เลยนะครับ เนี่ยเขามองเห็นไหมครับมันอยู่ไกลตัวเราไม่ใช่เขาตาบอดอย่างเดียวนะครับเวลาเรานั่งอยู่ด้านขวานะครับมันไกลกระจกด้านซ้ายมันเป็นมุมหักเหมันหลอกเรานะครับถ้าใครขับรถบรรทุกเวลาถอยนั่นแหละหลอกตามากนะครับ วิธีแก้ไขเราบางทีเราอาจจะลงมาดูก็ได้นะครับไม่มั่นใจเวลาถอยเราลงมาดูได้เลยนะครับโอเคร้อนมากเดี๋ยวผมจะพาไปสถานีแว่นเมาดูแดดแรงมาก ครับ ลองใส่ดูนะเมาเลยนะครับใส่ปั๊บนี่แดดร้อนๆอย่างนี้เดินเอียงเลยนะครับเวียนหัวเลยนะครับผมจะให้เราลองใส่ดูไม่กี่คนหรอกอากาศร้อนเราจะพาปล่อยท่านไปอยู่เหมือนเดิมแล้วค่อยเข้าไปข้างในนะครับแว่นเมาตัวนี้นะครับผมจะให้เราลองใส่ดูแอลกอฮอล์ในร่างกายเราต้องไม่เกินเท่าไหร่ครับ
50
รถบรรทุกโดยสารต้องไม่เกินเท่าไหร่แอลกอฮอล์ในร่างกาย
ศูนย์ ศูนย์อะไร
ต้องไม่เกินเท่าไหร่ครับ แอลกอฮอล์ในร่างกายรถบรรทุกนะครับต้องไม่เกินเท่าไหร่ที่เรามาเรียนท2กันนี่แหละเขาเรียกรถบรรทุกรถเพื่อการขนส่งหมดเลย นะครับต้องไม่เกินเท่าไหร่ครับ20 30ลูกพี่ขับประจำอยู่เขาเป่าเขาบริษัทได้เป่าไหม
ศูนย์
ต้องเป็นศูนย์เท่านั้นแอลกอฮอล์ในร่างกายมีไม่ได้นะเขาไม่ให้เราขับเลยนะแอลกอฮอล์ในร่างกายเราต้องเป็นศูนย์เท่านั้น
เดินอย่างเดียว
นะครับรถบรรทุกห้ามเลยนะขับรถส่งพนักงานจะพอกินข้าวแซ่บไม่ได้นะเขาไม่ขึ้นเรากับเรา นะครับก็คือต้องให้เป็นศูนย์เท่านั้นนอกเพราะบางบริษัทใหญ่ๆเขาจะเป่าเราก่อนออกเดินทางด้วยนะครับแล้วก็นะครับ
เติม
แอลกอฮอล์ในร่างกายนะครับของรถยนต์เราต้องไม่เกินเท่าไหร่ครับ
ส่วนบุคคล
แอลกอฮอล์ในร่างกายรถยนต์เท่าไหร่นะ
50
ต้องไม่เกิน50มิลลิกรัมแต่ถ้ามันเกิน50มิลลิกรัมโทษปรับเท่าไหร่ครับ
ปี
มันมีโทษปรับอยู่นะออกข้อสอบเราด้วยนะ มันออกของรถยนต์แหละแต่มันไม่ออกของรถบรรทุกเรา เท่าไหร่ครับ โทษปรับเท่าไหร่
ปรับ20,000 บาท
จำคุกไม่เกิน
1 ปี
1 ปีปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาท152นั่นแหละเราจำง่ายๆเลย
52
นะครับจำคุกไม่เกิน1 ปีปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาทอย่างโทษที่พวกนับเป็นวันนะครับพวกนับเป็นวันก็มีเหมือนกันนะครับอย่างเราโดนใบสั่งกี่วันโดนใบสั่ง
7 วัน
7 วันนะครับสีรถกี่วัน
7 วัน
7 วันเหมือนกันโอนย้ายสูญหายชำรุดกี่วัน
15
15 วันมันมีแค่7กับ15นะครับถ้ามีเกียรติให้เรากาเกียรติไม่มีเกียรติเรากา15ไปเลยออกข้อสอบเรานะครับมันออกง่ายๆนะครับเทคนิคง่ายๆเลยเราไม่ต้องไปกา20หรือ30นะครับมีแค่7กับ15เท่านั้นนะครับแล้วก็นะครับรถบรรทุกเรามีอายุกี่ปีพรบขนส่งเรามีอายุกี่ปี
3 ปี
3 ปีต่อล่วงหน้าได้กี่เดือน
6 เดือน
ต่อล่วงหน้าได้6 เดือน แล้วรถบรรทุกเรานะครับรถบรรทุกเรามันมีกี่ชนิด รถบรรทุกเรารถพรบขนส่งมีกี่ชนิด
3
มีกี่ชนิดครับ รถพรบขนส่งเราที่เรามาทำเนี่ยมีกี่ชนิด
4
มีท อะไรบ้าง
3 ข้อ 2 2 3 2 3 4
ท2ท3ท4มันก็มีแค่3เลย มีอีกไหม มีอีกไหมครับ
พวกบอ บอได้ เกี่ยวใช่ไหมครับ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน เขาเรียกว่าท1ท2ท3ท4นะครับท1เนี่ยก็คือเป็นรถเพื่อการขนส่งเราเหมือนกันนะครับบรรทุกน้ำหนักไม่เกิน3 ตัน 5บรรทุกผู้โดยสารไม่เกิน20 คนเขาเรียกว่าท1ท2บรรทุก20 คนขึ้นไปบรรทุกน้ำหนักตั้งแต่3 ตัน 5ขึ้นไปเขาเรียกว่าท2ที่เราทำอยู่ตอนนี้เราก็เลยไม่ทำท1กันก็เลยทำ2คุมเล็กไปเลย นะครับแล้วก็ท3คือรถอะไรครับท3
ลาก
พวกรถลากจูงที่เขาเรียนกันอยู่นะครับเมื่อวัน2 วันไปนะครับตัวนี้เขาเรียกว่ารถหัวลากหางมันจะอยู่ตรงโน้น นะครับท4คือรถอะไรครับ พวกรถวัตถุอันตรายพวกก๊าซพวกระเบิดพวกนี้เนาะเขาเรียกว่าช4ชนิดที่4นะครับเราจำให้ดีนะออกข้อสอบแล้วนะรถเพื่อการขนส่งจะมี1 2 3 4นะอย่าไปตอบนะคือรถอะไรครับรถยนต์สาธารณะ พวกรถยนต์ก็เป็นเหมือนพวกแท็กซี่ใช่ไหมครับป้ายเหลืองนะครับเขาเรียกว่ารถยนต์สาธารณะ นะครับเหมือนเรามีแหละเราอยากไปทำรถยนต์สาธารณะเราก็ไปต่อที่ขนส่งได้นะครับแต่ที่โรงเรียนต่อไม่ได้นะครับและออกข้อสอบแล้วนะถ้าเขาถามว่ารถที่ไม่ใช่รถเพื่อการขนส่งทางบกพ.ศ. 2522 ให้เราตอบไปเลยว่ารถยนต์สาธารณะ นะครับเราอย่าไปงงกันนะผมแล้วก็รถยนต์เราชั่วคราวมีกี่ปี ชนิดชั่วคราวมี2 ปี2 ปีแล้วรถยนต์ส่วนบุคคลกี่ปี
5 ปี
5 ปีต่อล่วงหน้าได้กี่เดือน
6 เดือน
6 เดือนนะครับแล้วก็เมื่อมันขาดต่อนะครับเมื่อรถเราจะไปตรวจสภาพต้องกี่ปีรถจักรยานยนต์ถึงจะตรวจสภาพได้
7 ปี
ที่สรอ รถจักรยานยนต์กี่ปีนะ
รถจักรยานยนต์
จักรยานยนต์5 ปีนะพวกนี้ออกข้อสอบเราหมดเลยรถยนต์กี่ปี
7
7 ปีนะครับรถยนต์7 ปีแล้วก็จะมีพวก แทรกเข้ามาพวกกฎหมายนะครับพวกกฎหมายก็มีออกข้อสอบเราเยอะเหมือนกันพวกนิติกรรมนิติก็คือกฎหมายที่เขาบังคับใช้กรรมก็คือการกระทำนะครับถ้าข้อใดไม่ใช่ความหมายที่กฎหมายที่เขาบังคับใช้นะครับก็คือทำตามความพึงพอใจนะครับแล้วก็โทษคดีอาญากี่ปีครับคดีอาญามีโทษกี่ปี คดีอาญามีโทษ10 ปีถ้าเรารู้ตัวผู้ละเมิดอายุกี่ปีครับ รู้ตัวผู้ละเมิดรู้ตัวผู้กระทำผิดแล้ว กี่ปี ถ้าเรารู้ตัวแล้วกี่ปี
10 ปี
นะ รู้ตัวนี่คือ1 ปีรู้ตัวผู้ละเมิด1 ปีถ้าเราไม่รู้ตัวผู้ละเมิดอายุ10 ปีนะครับก็คือเหมือนเราทำเนี่ยนายกนกขับรถด้วยความเร็วชนนายสมัครได้รับความเสียหายในกรณีดังกล่าวนายสมัครจะเรียกค่าเสียหายทางแพ่งกำหนดเวลาใดก็คือ1 ปีพอรู้ตัวแล้วรู้ตัวผู้ละเมิดแต่ถ้าไม่รู้ตัวคือ10 ปีนะครับอันนี้ข้อสอบออกเยอะมากนะครับ แต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันมันเยอะจริงๆพวกกฎหมายแล้วเราผมก็จะไปเปิดวิดีโอให้เราฟังข้างในอีกทีนึงนะครับแล้วผมจะให้เราใส่แว่นเมาก่อนนะครับใส่แว่นเมา เอาขอมาหนึ่งคนขอด้วยนะเด้อยางติดแตกเด้อยางตรงมาเด้อยางติดแตกเด้อ
ครับ
ยางออกไว้ ไป
เกิดมาลองดู
เวลาเดินนะครับห้ามก้มนะเราต้องมองไกลนะครับเวลาเดิน ให้เรามองไกลนะ ตั้งสติให้ดีนะครับเหมือนเราขับรถดื่มแอลกอฮอล์ในร่างกายแหละสติเราก็ต้องมาก่อน เดินเลยครับ ห้ามก้มนะห้ามก้มเดินตรงๆมา เอาเลยลูกพี่ เดินมา
ของอีหลีวะ
เนี่ยถ้าแอลกอฮอล์ในร่างกายเราเยอะนะครับการเดินมันก็จะเชื่องช้าการตัดสินใจก็จะช้าลงนะครับแอลกอฮอล์ในร่างกายเยอะ นะครับ
ลองใส่ดู
ลูกพี่ก็ทำเหมือนซะเลยนะ นึกว่าคอแข็งที่ไหนได้คออ่อนเลย เอาต้องเหมือนเลย ถ้าเดินอย่างนี้เมียด่าเลยนะกลับเข้าบ้าน ต้องตั้งสติเดินดีๆนะลูกพี่มองเห็นขวดน้ำไหม เตะเลยนะเตะให้มันล้มเลยเอาลูกพี่เล่งหนึ่งสองปึ๊บ เอาอีก ปึ๊บ เดี๋ยวลูกพี่ให้ลูกพี่เล็งดีๆนะยืนตรงๆนะเล็งดีๆนะ
โอเคเหรอ
ลูกพี่มองเห็นไหม เห็นชัดเจนเนาะลูกพี่ตั้งสตินะเตะให้มันถูกเลยนะเอาเลย ปึ๊บ เอาอีกลูกพี่ โอเคไม่เป็นไรเราเก็บให้
ไกลบ้างวะ
แล้วก็เปิดฝานะครับแล้วก็ เทขวดน้ำลงแก้วนะยกขึ้นสูงนิดนึงเอาเทเลยลูกพี่ประมาณนี้แหละปั๊บ โอเคพอแล้วมันจะหกหมดก่อน โอเคขออีกคนหนึ่งนะครับอะไร เป็นไงครับใส่แล้วรู้สึกเหมือนคนเมาไหม
โอ้ยิ่งกว่าเมาอีก
ยิ่งกว่าเมาเนาะถ้าใส่ถึงค่ำนี่ตายเลย
โอ้
เนี่ยด่าเนี่ยใส่ถึงค่ำโอเคครับไปขออีกคนหนึ่งครับนี่แหละมันจะเอามาแทนพวกการดื่มแอลกอฮอล์ที่ในร่างกายเราเยอะไปเอาอีกคนเดียว
เมียนะ
สนุกมา ดื่มไหมดื่มเหล้าไหม
ใครอยากลองลองเลย
เอาละถ้าไม่ดื่มเนี่ยเราลองดูเผื่อเมียเราดื่มเราจะไม่ต้องไปด่าเมียอ้าวไปเดือนมา
สมกับที่ครูบอกแว่นเมาจริง
บอกต้องออกไปเติมก่อนวะเนี่ย
ตีกัน จะตีกันหรือเปล่า
อันนี้ขวดน้ำเราใช่ไหมหนุ่ม อันนั้นขวดน้ำเราใช่ไหม
ครับ
นี่เดี๋ยวขวด เสียบไว้ก่อน เราจะไม่ก้มหน้านะเราจะมองไกลนะครับมองไกลเหมือนเราขับรถแหละเราต้องมีสติใช่ไหม ไปเดินซิกแซกไปเลย
คอตรงคอตรง ต้องไปเติมแล้ว
เห็นเขาขับรถสายๆไม่ต้องไปบีบแตรไล่เขานะเราก็เว้นระยะห่างไว้นี่แหละก็คือจะเป็นลักษณะนี้พวกขับรถสายไปสายมาเราไม่ต้องขี่ใกล้ นะครับ
โดนกัน
ถ้าขี่ใกล้เดี๋ยวเขาจะมาชนเรานะครับเนี่ยเราต้องเว้นระยะห่างไว้
ได้สอบ
มันไม่ไปมันซอกแซกกับเราอยู่เราต้องเหยียบแซงมัน
เหมือนไปส่องกบเลยอ่ะ
เราต้องหนีก่อนนะ
เออ
ไปก่อนแล้ววันนี้
แบบไปต้องไปอ่ะ
ไม่รู้จะวนทางไหนแล้ว เอามาเดินมาหนุ่มเอาหาขวดน้ำตั้งให้ก่อน เอามาหนุ่มมาเลี้ยงดีๆนะ ห้ามเอารองเท้าหลุดนะอ้าวโอเคไหม เอาเลยทิศเอาหนึ่งสองสาม เอาไหม เอาถูกแล้วทีนี้ได้ถูกแล้วพอเดี๋ยวจะล้มไปเทน้ำนะ
โอ้ยเอาเรื่องลูกพี่
เอาลงนะเทน้ำใส่แก้วเนาะเทน้ำใส่แก้วไป เติมมาเร็ว เปิดเทลงไป
แค่มึง
โอเคพอแค่นี้แหละ
เออแม่งมาเลยนะ
เป็นไง
โอ้ยเอาเรื่อง
เมาไหมเมียดื่มเหล้าไหมเมีย
โอ้ไม่เอาไม่
แล้วถ้าเมียดื่มจะไปด่าเขานะเนี่ยเราใส่แล้วเป็นอาจารย์เรากันเนี่ยนะ
ผมไล่โดนตีหัวก่อน
โอเคเราคงจะปล่อยพักแล้วนะครับเนาะนะครับอากาศร้อนใคร